อยากจะมูพระแม่ลักษมีอย่าพลาดวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะ เพราะว่า หนึ่ง ปีมีครั้งเดียวนะคะ กับวันมงคลของพระแม่ลักษมีก็คือวันวาราลักษมีค่ะ เปรียบเสมือนผู้ขอพรได้ขอพรกับพระแม่ลักษมีทั้ง แปด ปางคนอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกคนมาดูกันว่าพระแม่ลักษมีทั้ง แปด ปางเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรกันบ้างค่ะปางแรกเป็นปางที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคะ ที่ตึกเกษรค่ะ ปางคชาลักษมีสองมือของท่านนะคะ หรือว่าเรียกว่าพระกรนะคะ ติ๊กขอใช้ศัพท์บ้านๆแล้วกันนะสองมือของท่านเนี่ยก็จะถือดอกบัวสองข้างเลยนะคะ แล้วก็อีกมือหนึ่งก็จะโปรยเหรียญนะ ปางนี้จะประทานพรทั้งความรักการงานการเงินนะคะ ครบเลยทุกคนจะเคยเห็นอยู่แล้วนะคะ ที่ตึกเกษร ปางที่สองค่ะ พระแม่ลักษมีปางชัยยะลักษมีปางนี้ก็จะช่วยในเรื่องขจัดเคราะห์กรรมต่างๆนะคะ เรื่องราวไม่ดีต่างๆที่กำลังจะเข้ามาหาเราปางต่อไปค่ะ ธัญญลักษมีนะคะ ธัญญะแปลว่าธัญพืชค่ะ ทุกคนจะเห็นที่มือพระแม่ลักษมีนะคะ จะมีรวงข้าวถือกล้วยต่างๆ แล้วก็ดอกบัวนะคะ บอกบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ การมีอยู่มีกินมีใช้ ปางอาทิลักษมีนะคะ อาทิแปลว่ายิ่งใหญ่ แม่ลักษมีปางนี้จึงถือว่าเป็นพระแม่ลักษมีปางที่ใหญ่ที่สุด ใครจะขอเรื่องการงานหรือว่าเรื่องใหญ่ๆที่ทุกคนต้องการจะทำนะคะ หรือว่าศัตรูหมู่มารที่ทุกคนกำลังเจออยู่เนี่ยนะคะ จะต้องขอกับพระแม่ปางนี้เลยค่ะ อาทิลักษมีค่ะ ปางนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นบ่อยแล้วนะคะ ปางธนลักษมีนะคะ ช่วยในเรื่องการเงินนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งต่างๆนะคะ ทรัพย์สมบัติต่างๆนะคะ จะต้องพระแม่ลักษมีปางนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ วิริยะลักษมีนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าพระแม่ลักษมีเนี่ยสวมอาภรณ์สีขาว สื่อถึงความบริสุทธิ์นะคะ พระแม่ลักษมีปางนี้เปรียบเสมือนพลังงานที่ดีนะคะ พลังงานที่ใสสะอาด แล้วก็เปรียบเสมือนสติปัญญาใครจะขอเรื่องการงานการเรียนนะคะ สติปัญญาต่างๆนะคะ จะต้องพระแม่ลักษมีปางนี้เลยนะคะปางพระแม่ลักษมีวิชัยยะลักษมีนะคะ วิชัยยะแปลว่าชัยชนะค่ะ ปางนี้นะคะก็จะช่วยขจัดปัดเป่าคุ้มครองคนที่กำลังจะมีภัยเข้ามาหาตัวเอง สุดท้ายคือปางสันทนาลักษมีค่ะ ปางนี้พระแม่ก็จะรู้สึกอยู่ในความสงบนะคะ ความดีงาม ความร่มเย็น ความสดชื่นปล่อยวางนะ ปางนี้มีความเชื่อกันว่าท่านจะประทานในเรื่องคนที่อยากจะมีบุตรนะ หรือว่าบริวารต่างๆนะคะ ที่ทุกคนต้องการเข้ามาในชีวิตนะใครอยากมีน้องนะ อย่าลืมขอพระแม่ลักษมีปางนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของพระแม่ลักษมีทั้งแปดปางนะคะ ใครอยู่ไกลไม่สะดวกแล้วก็นับถือพระแม่ลักษมีอยากจะฝากไหว้นะคะ สามารถฝากไหว้ได้เลยนะคะ แอดมาที่แอปสีเขียวนี้ได้เลย ขอให้พระแม่ลักษมีอวยพรนะคะ ลูกเพจติ๊กทุกคนเลย แล้วก็คนที่กดติดตามทุกคนเลยค่ะ ขอให้สมหวังทุกคนเลยนะคะ